เฌอเบ็ทพาเนี่ย
นี่แม่เอาซื้อช็อกโกแลตไปให้ออมเล็ตนะ24 ซอง24 ชิ้นนะคะ เห็นนะ24 ซองนี่นะ ไปดูว่าออมเล็ตเขาจะ ดีใจไหมออมเล็ตอยู่ไหนเนาะ ออมเล็ต ออมเล็ต ออมเล็ตอยู่ไหนอะ เฌอเบ็ทพี่ออมเล็ตอยู่ไหน เอา นี่พ่อเอ็มแม่อูซื้อนี่มาให้พี่ออมเล็ต
โอ
ถุงให้ญ่เลยนะ
แล้วก็หนูล่ะไม่มีหรอหนูอยากได้ชีสเค้ก
กินแล้วเฌอเบ็ทกินกับแม่อูไม่ได้เหรอไอ้กินกับพี่ออมเล็ตไม่ได้เหรอลูก
มาบอกว่าให้พี่เหล็กอ่ะ
เนี่ยก็ซื้อให้พี่ออมเล็ตไงลูกก็กินด้วยไง ไม่ดีใจเฌอเบ็ทเขาไม่ได้เป็นคนสายช็อกโกแลตนะคะ
นี่จ้ะ
เดี๋ยวมาดูสินะออมเล็ตออมเล็ตไปเข้าห้องน้ำฝั่งไหนอ๋อพ่อเอ็ม
ใช่
ฮะ
ไปทางโน้นแล้วล่ะใกล้
ฝั่งไหน ไปคนเดียวเนี่ยนะ
หนูอยากได้มาม่าอันเดียวพอดีและได้ขนมวันนี้ด้วย
อ๋อ
มาซื้อมาให้ใครอ่ะ
ซื้อมาให้ลูกนั่นแหละ ดีใจไหมดีใจไหม
ใจมากเท่าไหร่
อะไรที่มันไร้ประโยชน์นะเฌอเบ็ทก็จะชอบนะเนี่ยอันเนี้ย ไม่มีประโยชน์เลย
มาม่า มาม่าที่อยากชอบ
ฮะ
มาม่าที่อยากชอบ
อะไรนะ ทำไมถึงชอบกินมาม่า เฌอเบ็ทรู้ไหมว่าแม่อูซื้อมาม่าไปไหนเดี๋ยวสิ้นเดือนเราจะไปบางแสนกันนะ เอาไปให้เฌอเบ็ทกินตอนกลางคืนโอเคไหม โอเคไหมท่าอะไรเนี่ยท่าเต้นแล้วทำไมวันนี้ใส่รองเท้าคู่นี้มาเฌอเบ็ท
ลืมค่ะ
รองเท้าคู่นี้สำหรับไปเล่นสวนไม่ใช่เหรอลูก ฮะ ใส่รองเท้าอะไรมา พี่ออมเล็ตไปไหนอ่ะอยากเห็นพี่ออมเล็ตอ่ะ
ๆฮะ
พี่ออมเล็ตจะดีใจไหม
ดีใจของโปรด
เขาเห็นขนม
ไม่ดีใจหรอก
ฮะ
ข้าวโพดอร่อยไหม
ใช่ไม่ดีใจหรอก
อร่อยพ่อเอ็ม
มันเป็นเม็ดข้าวโพดเลยเหรอ
ใช่
มาขอเราชิมหน่อยว่ามันเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดหรอกลูก กินได้ ถ้าแบบกินเผ็ดกว่านี้ถ้าแบบยังไม่รู้ตัวเลย เผ็ดไหมลูก
อร่อย
ไม่อร่อยเหรอ
อร่อย
เอออร่อย
มันมีแป้งด้วยอ่ะ
แม่ออมเล็ตไปนานจังอ่ะพ่อเอ็ม
ปวดฉี่อะ
เผ็ดไหมล่ะเฌอเบ็ท ไม่เผ็ดใช่ไหม ไม่เผ็ดไปไหนเนาะ เอาแบบ
เฮ้ย
แม่คนแม่กินด้วยกัน
โอ้ทำไมถุงใหญ่จังอ่ะ
มาเถอะค่ะ
มันลดราคาเหรอ
อะไรออมเล็ตเป็นอะไรคะ
วานิลา ฮัลโหล
วานิลาคืออะไร
ไปกินครับ
Value Pack ออมเล็ต
ฮะ
วานิลาคืออะไรลูก
แล้วก็พี่เคยให้วานิลาหรือเปล่า
แล้วออมเล็ตเห็นแล้วเป็นไงมั่งเห็นช็อกโกแลตเป็นไงมั่ง
อึ้งเลยนะ
อึ้งเลยเหรอ
เนี่ยเรือมา
ดูก่อนเลยใช่ไหม แต่แม่อูซื้อมาให้ คนอื่นนะไม่ได้ซื้อให้ออมเล็ต เป็นไง เสียใจไหม
ข้าวกันหนูอ่ะ
ฮะ
กันหนูใช่ไหม
ซื้อมาให้น้องคนเดียว เพราะวันนี้น้องกินข้าวเก่ง ฮะเอาแบบ โอเคไหม แม่อูให้น้องคนเดียวโอเคไหม
ไม่
ไม่โอเคเหรอ
ไม่หนูจะแบ่งพี่แม่ด้วย
ไม่ได้ตีพี่ออมเล็ตกินไม่เก่งอ่ะ
เย้
เอาไง เอาไงดีอ่ะจะแบ่งหรือไม่แบ่งดี
ไม่แบ่งก็ได้ครับว่าแค่แบ่ง
เออน้องบอกไม่แบ่ง ไหนลองพูดขอร้องแม่อูก่อนเร็ว
ไม่อยากนะหนูไม่ได้ไม่แบ่งแม่อูหนูอยากกิน
พูดด้วยวิธีไหนก็ได้ทำตัวน่ารักน่ารักอ่ะ
แม่อูขาเอาแบ่งอยาก
ดังๆค่ะดังๆไม่ได้ยิน
แม่อูขาเอาแบ่ง
ดังๆกว่านี้ค่ะ
แม่อูขาเอาแบ่งขอกินคิดแคทได้ไหมคะ
แค่นี้เองเหรอแล้วก็ มีอย่างอื่นอีกไหม
คะ
มีอย่างอื่นอีกไหม ไม่มีแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ
มีอีกนิดนึง
ยังไงอ่ะไหนไหนเล่าให้แม่อูฟังหน่อย
แม่อูขาเอาแม่อยากกินคิดแคทแม่อูให้แม่กินได้ไหม
แล้วมองกล้องมองกล้อง
แม่อูขาเอาแม่อยากกินคิดแคทได้ไหมคะให้แม่กินด้วยได้ไหมคะ
ทำไมเบาจังเลยไม่ได้ยินพ่อเอ็มได้ยินไหม พ่อเอ็มบอกไม่ได้ยินเลยอ่ะ
อันต้องพูดแบบนี้แม่อูขาขอกินคิดแคทได้ไหมคะ
โอ้ยอะไรอย่างเงี้ยออมเล็ต
ดังๆขนาดนี้
อ่ะลองพูดก่อนเร็ว ทำได้ไหม
แม่อูขาขอกินคิดแคทได้ไหมคะ
อันนี้เป็นคำขอร้องแล้วใช่ไหม ได้ค่ะ แม่อูซื้อมาให้ออมเล็ตอะค่ะ แล้วก็แบ่งน้องกินด้วยนะ โอเคไหม
คนละอันไงถุงน่ะ มีสองอัน
ตกลงกันไม่ลงตัวอีกแล้ว ไม่ปกติน้องกินบ้างออมเล็ต
กินหนูชอบ
วันแม่อูซื้อมาเมื่อวานใครกิน
หนู
ใครแบ่งกินมะ
กิน
ใช่เหรอ
ไหนดูดิ
อันนี้มี24ซองนะออมเล็ต เนี่ย
ฮะพี่
ใช่24ชิ้นเลย
ทำนะจะเป็น
ทำไง ทำไง ไปดูดนิ้ว ออมเล็ตไปดูดนิ้ว
หนูเห็นที่แบบนี้
นายลองแกะให้แม่อุดดูหน่อยเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้แม่อุดดูหน่อยนะหันหน้ามา หันหน้ามาแล้วก็ยิ้ม หันหน้ามาสิคะ อ่ะเดี๋ยวลองแกะให้เพื่อนดูก่อน เป็นอะไร เป็นอะไรลูกแบ่งกันถ้าไม่ใช้ปากอะลูก
มือมัน
อุ้ยออมเล็ตฉีกแบบนี้มันก็ร่วงอะดิลูก นี่อุ้ยแม่มือแม่อุดเลย
ก็ตั้งไว้อย่างนี้ไงแม่โอ๊
ขอดูหน่อย
นี่พ่อเอ็ม
ของจริงหรือเปล่าชิมดิ
ของแท้ๆวะ
กินกันเลยเหรอ กินกันเลยเหรอลูก
ของแท้ต้องหักตั้งแต่ในซอง
ทำไงวะเอ็ม แข็งเลย <laughs> มือสั่นเลย
เอาไว้แชร์คุกกี้กับเจด้า
อร่อยไหมพ่อเอ็ม พ่อให้พ่อเอ็มกินอย่างเงี้ยออมเล็ตจะอิ่มไหมเนี่ยทำไมถึงชอบกินคิทแคทไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะมันอร่อยอ่ะ
เหรองั้นปิดคลิปให้แม่อูหน่อยแม่อูก็จะปิดคลิปแล้วค่ะ ออมเล็ตคะ
อะไร
ทะเลาะกันแล้วนะ ก็น้องขอชิมหน่อยเดียวเองลูกไม่เห็นเป็นไรเลย ปิดคลิปให้แม่อูหน่อยค่ะทุกคน
เออเปิดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วจะเป็นกำลังใจให้เราแบบกินแคทตลอดนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคนถ้า ยอดกดไลค์คนเยอะนะแม่อูจะซื้อให้ออมเล็ตใหม่ ดีไหมออมเล็ตขอร้องเพื่อนๆก่อนเร็ว
อยากกินนะ
อยากกินน่ะก็บอกให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะทุกคน
ช่วยกดไลค์ให้เด็กได้ไหมอ่ะไม่อยากกิน กดไลค์ให้หนูด้วยค่ะจะได้กินเค้ก
<laughs> เออน่ารัก